มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้คือเก่า ตำบ่หลาย ตำหน่อยเดียว ตำซั่ว ตำมั่ว ตำทุกอย่างที่อยากกิน กินทุกอย่างที่อยากลอง แม่นบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อยากกินหยังก็กินจ้ะ ตอนนี้ สายลุย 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 มาเด้อจ้ะ แคบหมูกรอบๆ เข้ากันพี่น้อง เข้ากัน แซ่บ แคบหมูกรอบๆ แซ่บๆ กินคำใหญ่กับเพิ่น คือเพิ่นบ่ค่อยเป็น เครื่องจักรบ่ค่อยดี มีหยังล่ะเครื่องจักร โอ้ย ฮู้กันตั๊วเนาะ เฟืองบ่ค่อยดีนะจ้ะ เฟืองบ่ค่อยดี เครื่องบด <laughs> เครื่องบดนั่นแหละจ้ะ เครื่องบดบ่ค่อยดี มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย กินไปปล่อยไปไล่ไปได้บัด แขกบ่ได้รับเชิญหลายหลาย มันอยากเบิ่งเอาโลด
โอ้ย สมก็เป็นตาเบิดว่าซั่น
แขก
บักม่วงบักบ้านมันสมอ่ะ สมบ่คือบ้านคือเมือง
โอ้ย
มากินไหมแม่
พี่น้องเอ้ย สมัคร โอ้ย โอ้ย แม่ โอ้ย ยังแต่สิออกดัง คลิปบ่ได้ตัดต่อแล้วจ้ะ คลิปสดๆ โอ้ย ขึ้นสมอง
ยุ่งเบิดพอดี มื้ออื่นวันศุกร์บ่ วันเสาร์
มันรู้
ไก่บ่มี 20 ไม้เด้อ มื้ออื่นน่ะ
เออ
ไก่บ่มี 20 20 บ่ 20 กันเฮ็ดซ้ำเก่านั่นล่ะ ขายได้บ่ได้ก็ เอ้ย เพิ่นบ่ซื้อมาให้ได้บาท เพราะ